ยเคล็ดลับหุ่นดีของนักกินจุนะครับ ซึ่งหลายๆ คนอยากรู้กันเยอะมาก เพราะได้รับคำถามนี้มาเยอะพอสมควรเลยนะครับ ก็เลยอยากขอยกตัวอย่างจากคนที่ผมไปแกะรอยมา นั่นก็คือคุณพีทอีทแหลกนั่นเองนะครับ โอ้โห นักกินจุที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากๆ ซึ่งทุกคนก็น่าจะรู้จักเป็นอย่างดีนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราอาจจะดูผิวๆ เอ๊ะทำไมนักกินจุถึงแบบหุ่นดีทำไมไม่อ้วน แล้วก็งงว่าเขาทำอะไรยังไง อ่ะเดี๋ยวผมมาบอกให้ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย เวลาเราดูใครเราอย่าดูแค่ผิวนะครับ และอยากให้เราดูเขาในเชิงลึกแล้วจริง ๆ แล้วเนี่ยคุณพี่พีทอีทแหลกเนี่ยเขาก็มีการให้บทสัมภาษณ์อยู่หลายที่ครับ ว่าเขามีวิธีดูแลตัวเองอย่างนี้ หนึ่ง แม้ว่าเขาจะถ่ายรายการกินจุ แต่เขาไม่ได้กินทุกวี่ทุกวันนะครับ สัปดาห์หนึ่งเนี่ยเขาจะมีการถ่ายรายการจริงๆเนี่ยประมาณ สองถึงสาม วันต่อสัปดาห์เท่านั้น พูดง่ายๆก็คือเขาไม่ได้กินเยอะทุกวี่ทุกวันนะเขาก็จะกินเยอะแค่ สองถึงสาม วัน ส่วนวันที่เหลือเขาก็จะไปคุมอาหารทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพ และมีประโยชน์กับร่างกายเป็นต้นนะครับ กับอย่างที่ สอง เลยครับก็คือคุณพีทอีทแหลกก็ออกกำลังนะครับและออกหนักด้วยนะครับทั้ง weight training ทั้ง cardio ถึงขั้นมีเทรนเนอร์ส่วนตัวเลยนะครับไม่งั้นคุณพี่เขากินเยอะขนาดนั้นแล้วยังรักษาหุ่นแบบนี้ไม่ได้หรอกโอเคไหมและที่สำคัญนะครับไม่ใช่แค่คุณพีทคนเดียวนะ อย่างผมยกตัวอย่างก็เป็นช่องคุณเดอะแฟดแล้วกัน แล้วก็ยังมีอีกหลายช่องนะครับที่ดูแลตัวเองประมาณนี้ แม้ว่าจะทำช่องกินจุ แต่ก็ยังสามารถรักษาหุ่นดีหุ่นเป๊ะหุ่นปังเอาไว้ได้อีกด้วย ซึ่งตรงนี้แหละครับคือเคล็ดลับที่อยากจะเอามาบอกให้กับทุกๆคน ถ้ายังไงลองฟังคลิปนี้แล้วเอาไปปรับใช้กันดูนะครับ